แพะเนื้อลูกผสมสายพันธุ์บอ ซาแนน แองโก กว่า เจ็ดสิบ ตัว เป็นสัตว์เลี้ยงง่าย โตเร็ว หากินเก่ง ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดี รวมถึงขยายพันธุ์เร็ว เป็นทางเลือกให้กับนางเพ็ญศรีคำดีหรือแม่บอน ชาวบ้านโป่งถ้ำ ตำบลวังทอง อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง เลี้ยงแพะเนื้อเพื่อส่งขายเป็นรายได้เสริมค่ะ
ที่แม่เอามาเลี้ยงนี่ แม่พันสิบตัว แล้วกับป่อพันเหียตัว แม่ซื้อมานี่มีตึง แปะต้องแล้วก็แปะมต้องพอพอพอแม่เอามาเลี้ยงได้สักพักหนึ่ง มันก็เกิดลูกเกิดลูกออกมาบางตัวก็สองตัวแฝดสองตัวพ่องสามตัวพ่อง จากนั้นมา แม่ก็เลี้ยงมาจะอี้เลยๆเลี้ยงไปพ่องขายไปพ่องแล้วก็ซื้อเข้ามาพ่อง เป็นจะอี้อยู่ตลอดเลย
แพะในฟาร์มเลี้ยงแยกเป็นสองคอก คอกแรกเป็นแพะขายเนื้อหรือแพะขุนที่หย่านมจากแม่แล้วประมาณ สาม เดือน จะขุนต่ออีกประมาณ สามถึงห้า เดือนจึงจะส่งขายค่ะ ส่วนอีกคอกจะเป็นแพะสำหรับขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ส่วนใหญ่จะมีอายุประมาณ หก เดือน และลูกแพะที่มีอายุประมาณ หนึ่ง เดือนครึ่งค่ะ
ปศุสัตว์อำเภอเปิ่นมา ทำการตรวจเลือดถ้าว่าตรวจเลือดตรวจตรวจเลือดตรวจอย่างถ้าเวลาเขาก็จะทำเครื่องหมายไว้ เพราะว่าเขาจะได้หูว่า เวลาเขาจะ ทำอะไรอย่างต่อไปเนี่ยเขาก็จะได้พอเบอร์หูของมันว่าประวัติของแปะนะจ๊ะ
การเลี้ยงแพะสิ่งที่ต้องระวังคืออาการแท้งติดต่อหรือโรคเท้าปากเปื่อย ต้องได้รับการดูแลจากเจ้าของฟาร์ม ควบคู่กับปศุสัตว์อย่างเข้มงวดค่ะ
แปะนี่เขาจะต้องระวังคือโรคหนึ่งโรคต้องอืดสอง โรคต้องร่วงสามไข้หวัด สี่แล้วก็ปากเท้าเปื่อยอันดับแรกก็คือโรงโรงเรียนจะโรงเรียนนี่ยังน้อยต้องต้องสูง พื้นพื้นต้องสูงสูงยังน้อยถ้ายำได้ก็ต้องเป็นประมาณเมตรสามสิบเมตรห้าสิบอย่างเนี้ยจะยังน้อยเมตรห้าสิบเพราะว่าอากาศมันจะได้ถ่ายเทได้สะดวก แล้วก็แหมแหมเคล็ดลับหนึ่งคือว่าแม่เวลาแม่จะเอาน้ำให้แปะเนี่ยแม่จะเอา อี เอ็ม เขาใส่ ประมาณหนึ่งฝาต่อน้ำขนาดตะเอียะ แล้วก็ เอา อี เอ็ม ให้กินแล้วก็ แปะก็จะ กินน้ำ อี เอ็ม เนี่ยมันจะยากให้ทายบะเหม็นเจ้า
การให้อาหารแพะแทบจะไม่ต้องลงทุนซื้อ เพราะในพื้นที่ปลูกข้าวโพดหวาน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ถั่วแระ ถั่วดำ และต้นกระถิน สามารถเก็บหรือตัดไปให้แพะกินได้ ซึ่งแต่ละช่วงเวลาจะให้อาหารที่แตกต่างกัน เพื่อช่วยป้องกันโรคไปในตัวค่ะ
การเลี้ยงนี่ก็มายากนะเจ้าเพราะว่าเขาต้องเข้าใจว่าแปะเนี่ย ถ้าว่าเราเข้าใจการให้อาหารของมันเนี่ยมันจะลดการสูญเสียของแพะคืออย่างหนึ่งเนี่ยมาเจ้ามาเนี่ย เขาเขาต้องเอาอาหาร ประเภทของแห้งประเภทเปลือกถั่วกะหรือว่าฟาง หรือว่าเขามีหญ้าลูซี่ตีแห้งเขาก็มาให้แปะกินเนี่ยก่อนตอนเจ้าก่อนตีเขาจะเอาอาหาร อาหารเปียะให้กินเจ้าประเภทหญ้าสดประเภท ของมักอะไรอย่างพวกเนี้ยเจ้าเขาก็เอาให้มันกินก่อน เพื่อเพื่อว่าลดการ หญ้าคือแปะต้องอืดแปะนี่ส่วนมากนี่แม่จะเลี้ยงอยู่ในภายในเล้า เลี้ยงเลี้ยงแบบยืนลงกึ่งยืนลงเจ้าเพราะว่า แม่จะบ่ปล่อยออกไปกินตั้งนอกเพราะว่า เพราะว่ากินไปกินตั้งนอกแล้วเขาเสี่ยงหนึ่งเสี่ยงการแปะไปกินหญ้าตีโดนยาฆ่าหญ้าหรือว่า แปะอาจจะไปกินสิ่งแปลกปลอมที่ว่า เปิ่นทิ้งเปิ่นขว้างไว้นะเจ้า จะย่างให้แปะเอานี่กินเข้าไปแล้วจะบะใหญ่แล้วก็ย่างให้ต้องอืดจะย่างให้แปะเขาตายด้วยเจ้า
แพะเนื้อสายพันธุ์ลูกผสมเมื่อเติบโตเต็มที่จะมีน้ำหนักตัวละประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลกรัม ตลาดมีความต้องการสูง ราคาขายกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาท นอกจากนี้ยังเก็บมูลแพะแห้งทำเป็นปุ๋ย เพื่อเพิ่มมูลค่า ส่งขายราคาถุงละ ห้าสิบ บาทค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ฟาร์มของแม่บ่อนนะคะ นอกจากเลี้ยงแพะแล้วค่ะ พื้นที่ที่เหลือนะคะ แม่บ่อนเขายังปลูกผลไม้หลากหลายชนิดด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งนะคะ แล้วก็ลำไยค่ะ ซึ่งการเลี้ยงแพะแล้วก็ปลูกผลไม้ในพื้นที่เดียวกันนะคะ แม่บ่อนเขาก็มีวิธีการจัดการค่ะ โดยการทำรั้วรอบขอบชิดนะคะ เพื่อป้องกันแพะออกมากินผลไม้แล้วก็พืชผักค่ะ
ส่วนพื้นที่ที่เหลือยังปลูกหญ้าเนเปียเพื่อเป็นอาหารให้แพะ ช่วยลดต้นทุนการผลิต รวมถึงปลูกผลไม้ตามฤดูกาล ให้สามารถเก็บผลผลิตขายได้ตลอดทั้งปีค่ะ
พื้นที่ที่เหลือจาก ฟาร์มแปะของแม่แม่ก็จะปลูกมีมะลำไย กล้วย สับปะรด ฝรั่ง มะยงชิดแล้วก็มี ละมุด มีน้อยนาพันธุ์เพชรปากช่อง มีแก้วมังกรตัวเจ้า
ค่ะ การที่เราเลี้ยงแพะด้วยแล้วก็มีการปลูกผลไม้แบบนี้ด้วยค่ะแม่แม่ต้องมีการดูแลยังไงคะเพื่อให้เป็นอินทรีย์อะค่ะ
แม่แม่แทบจะมาได้ดูแลอย่างหนักเพราะว่า ในส่วนของแม่นี่แม่แม่ก็จะดูเกี่ยวกับ หญ้าก็จะไม่ค่อยมีเจ้าถึงเวลามาถ้าหน้าฝนมันมีหญ้าแม่ก็ใจเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าแล้วที่นี่แม่ก็จะเอา ขี้แปะนะเจ้ามาใส่ เอาเศษ อาหารตีว่าแปะกินตกปากตีว่าแปะมันบัดกินมันเหยียบย่ำแล้วมันจำกินแล้วเจ้าแล้วก็แม่ก็เอามาใส่บริเวณโคนต้นก็ไม่ มันจะเป็นปุ๋ยแล้วก็มันจะคุ้มหญ้าเจ้าหญ้าก็จะมี
ค่ะ
เจ้า
แบบนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ด้วยนะคะ นอกจากจะขายทั้งแพะด้วยแล้วก็ ขายผลไม้ตามฤดูกาลได้ด้วย คือมีรายได้หมุนเวียนตลอดทั้งปี
เจ้า เจ้า
ค่ะ
จุดเริ่มต้นในการแสวงหาอาชีพสู่การเรียนรู้อย่างจริงจัง แม้จะไม่เคยสัมผัสหรือเรียนรู้มาก่อน จนเกิดเป็นทักษะที่สามารถสร้างอาชีพได้ด้วยตัวเอง จึงทำให้ฟาร์มแพะแห่งนี้เต็มไปด้วยความรู้และประสบการณ์ที่เกิดจากการลงมือทำด้วยตัวเอง เกิดเป็นแนวคิดของแม่บ่อนที่ไม่เคยย่อท้อกับสิ่งใด และมองว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด สามารถสอดแสวงหาจนทำให้เกิดเป็นอาชีพที่ยั่งยืนค่ะ